เดี๋ยวมันเหนียว
แล้วเธอใครบอกให้เธอทำ
ฉันไม่ได้ทำ
เธอไม่ได้ทำแล้วหมาที่ไหนมันจะทำ
ไอ้ดิฟไง
เธอยอม
ใกล้ดิฟไง สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมนะแม๊กตามใจเธอนะครับ วันนี้ผมจะยังไงปุ้มเขาดูทีวีอยู่กับแม่เนาะผมจะแกล้งใช้ปุ้มนะแบบใช้แล้วใช้อีกประมาณเนี้ย ก็แบบว่ามาดูปฏิกิริยาของปุ้มนะครับว่าจะเป็นยังไงจะโมโหไหม ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวนางก็คงเข้ามาแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปดูเลย
จ้าเอทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะเกมใหม่จาก Line @sbbmix นะคะทุกคนเกมที่จะแนะนำในวันนี้นะคะก็คือเกม Zombie Party ค่ะทุกคนเกมนี้เล่นง่ายมากๆนะคะทุกคนแค่เพื่อนๆอ่ะต้องเลือกอุปกรณ์ที่มันตีไอตัวซอมบี้ให้ตายเริ่มต้นแค่ตาละ1 บาทแถมยังไม่ต้องลุ้นเหมือนเกมอื่นๆอีกนะคะทุกคนเกมนี้จะเป็นเกมที่คล้ายๆกับเกมยิงปลานะคะแต่ว่าภาพเสียงมันจะน่าเล่นมากเพื่อนๆลงทุนแค่ไม่กี่บาทแต่ว่าอาจจะได้กำไรกลับมาเนี่ยเป็นหลักหมื่นเลยก็ได้นะคะแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยทาง @sbbmix เขาแตกง่ายมากและใครที่อยากได้โบนัสเพิ่มนะคะแคปหน้าจอนี้ไปแล้วก็ไปที่ Line @sbbmix มีแอดนำหน้าด้วยแล้วก็บอกว่ามาจากเพจตามใจเธอนะคะทุกคนทุกคนจะได้รับโบนัสเพิ่ม 25% ค่ะใครที่สนใจอยากจะเล่นนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามเกมอื่นๆเนี่ยก็แอดไลน์ไปที่ @sbbmix มีแอดนำหน้าด้วยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะมีครบจบทุกค่ายเกมเลยนะคะอย่าลืมนะ @sbbmix มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
ทำอะไร
เล่นโทรศัพท์
ฮะ
เล่นโทรศัพท์ดูอะไรไปเรื่อยทำไม
เธอนี่มั่งแก้วน้ำ ฉันวางไว้ข้างนอกมั้ง
อยู่ไหน อยู่ไหน
ข้างนอก
โอ๊ย
ลุกก็โอยนั่งก็โอย แล้วเธอไม่เอาน้ำฉันด้วย
อะไร
น้ำอ่ะ
เอาแล้ว
ให้เธอเอามาในแก้วจริงๆเลย
ไม่บอกทีเดียววะ
อ๋อเธอก็ไม่รู้เลยยังไง
ไปเอาน้ำให้พ่อเมื่อกี้ไป พ่อประสาทเสีย
สองรอบนะทุกคนสองรอบแล้ว ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะ
เเอ้ยเจ้าผ่านทาง
แหม เทเลยช้า
เอาแล้วก็เทเอาสิวะ
เธอไปเทฉันไม่ได้ไง
เฮ้ย
ทำดีมากไอ้น้องทำดีมาก
ชากินไม่รู้
แก้ว
เกม
พักหมอง ไม่ได้เล่นทั้งวัน โอ้ยน่ารักจังเลย
อันนี้ฟิน
เดี๋ยว
นี่ฟิน อะไร
มันต้องมีของกินด้วยดิ
โอ้ยของกินอะไรอีกเลยขี้เกียจเดิ
มีอะไรกินมั้งอะ
นไม่รู้ไหมเล่า
เอาก็ไปดูสิล่ะ
ไปดูที่ไหนล่ะ
ขนมมันนะ นั่นน่ะไปดูดิห้องนั่งเล่นน่ะ มีขนมอะไรมั่ง
มันมีเหรอขนมอ่ะ
มีดิดูดิมีอะไรมั่ง
โอ้ยขนมอะไร
ยังขนมอ่ะ
เธอก็เดินไปเอาดิเธอก็เดินไปเอาเนี่ยมันเกมมันยังไม่เข้าเกมเลย
ก็เดี๋ยวมันข้ามแล้วมันเลือกตัวไม่ทัน
เฮ้ย
อะไร โอ้ยแค่นี้เอง
เธอ
เริ่มมีอาการแล้วนะทุกคนเริ่มแล้วนะครับ เริ่มงองแงงแล้วนะตอนนี้ผมเริ่มร้อนแล้ว อะไรวะ
อะไร
ฮะ
หาอะไร
หารีโมทแอร์
มีอันรีโมทนะ
เอ๊ะ
ตาเซอร์จัง พี่สิ เดี๋ยว
มีเรื่องเดียวเหรอ
มีอันเดียวนั่นแหละ หมดแล้ว
ไอ้เยลลี่อ่ะอันนี้ฉันนะไอ้อัน6 บาทอ่ะ
นี่เยลลี่อยู่นี่
มาให้หน่อย
โอ้ยเธอก็เลื่อนเก้าอี้มา
โอ้ยไม่เอามันไม่ได้อย่าหยิบให้หน่อย อะไร
แค่เก้าอี้
เอาเธอก็หยิบให้หน่อยดิ
ไม่
ดิบ บอกแม่หยิบขนมมาหน่อยดิน่ะ
เดี๋ยวแบบเยลลี่พองเดี๋ยว
เดี๋ยวเนี้ยอยู่แค่นี้เอง
เก้าอี้เธอ
ก็เนี้ย
ล้อมันพังหรือไงเลื่อนมาก็ได้
เดี๋ยวล้อมันหลุด
โอ้ย
ล้อมันหลุดทำไงเสียตังค์ซื้อไปอีก
ดีดิ อะไรลูกโอ้ย พ่อมึงนี่สงสัยพิการจะแดกแล้วล่ะลูก
เอ้ยคนกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆโอ้ไม่ได้ใช้ทั้งวันนั่นหน่อย เพิ่งใช้นี่แม่
โอ้ยรำคาญว่ะเอา เอาอะไรอีกแม้จะได้ทีเดียว
ไม่เอาแล้ว นี่ก็พอละ นิดหน่อยนิดนะ รีบกินขนมไหมจะรีบไหมเนี่ย เฮ้ยเธอ
อะไรอีก
เฮ้ยแม่บอกแตงโมไว้อะ
โอ๊ยไม่ต้องกินแล้ว
ฮะ
ขนมยังคาปากเลยมากินอะไรอีกแตงโมอะไรอีกอะ
สุดท้ายเลยรอบสุดท้ายเลย
เธอกินขนมให้หมดก่อน
ก็แป๊บเดียวแล้วแหละ
เดี๋ยวค่อยลุกไปเอา
ไปเอาเลย
ค่อย
ไปเอามา เธอจ๋าเธอ นอนท่าอะไรเนี่ย
ทำไมอะ
ไปเอาแตงโมให้หน่อย
อุ้ยเธอ อะไรนักหนาว่าน้ำก็เอาให้ขนมก็เอาให้แล้วเยลลี่กูยังคาปากเลยจะมากินอะไรแตงโมอีก
อยากกินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอก็เดินไปเอาเนี่ยเธอยังไม่เข้าเกมเลยนะน่ะเธอก็เดินออกไปเอานู่นทะลุประตูนู้นก็ได้
ไม่เอา เธอไปให้หน่อยจ้าเดี๋ยวฉันลุกไปอาบน้ำทีเดียว
ไข่มันติดกับเก้าอี้ไงวะ
มันเลียออกกันด้วยนะ ก็ยังไม่มีอาการนะทุกคนนะ ยังติดขำอยู่นะครับ รอให้นางแบบว่าวีนนะเราถึงเขาจะเฉลยกันนะครับผม
เอาแม่กินจะหมดแล้วเหลือ4 ชิ้นเนี่ย ไม่ต้องบอกให้ไปปอกนะไม่ปอกนะแตงโมอ่ะ
แล้วส้มอ่ะ
ไม่มี
เอ้าไอ้ฉันแกะมันก็เปลี่ยนแป้งพิมพ์มาดิ
อะไรให้เอาอะไร
เนี่ย ส้ม
ส้มอยู่นี่
มีไหม โอ้โห ต้องมีส้มวะ
อะไร
ฮะ
อะไรอีก ไปดิบลงไปเลยนุ่น อะไร อะไร
ดิมันเยี่ยวเปล่า
โอ๊ยเหรอ
อะไร
น้ำอะไรเนี่ย
ไอ้ดิมันเยี่ยว
เธอไปโทษหมาโทษเพื่อ
ไอ้ดิมันเยี่ยวเมื่อกี้ก็มันวิ่งมาหาเธออะ
มาเช็ดเองเลย
เดี๋ยวมันเหนียว
แล้วเธอใครบอกให้เธอทำ
ฉันไม่ได้ทำ
เธอไม่ได้ทำแล้วหมาที่ไหนมันจะทำ
ไอ้ดิฟไง
เธ
ก็ไอ้ดิฟไง
ออย่ามามึนว่ะ
เอ้ยไม่ได้ทำรูปมันออกไปนอกห้องเลยไม่เห็นเหรอ
เธออย่ามาใส่
มันกลัวความผิดนี่แหละ
ร้ายลูกว่ะ
ไป อะไร
เธอดูโหนึกว่าใช้อะไรนี้ทำทำไมมันเปื้อน
จะไม่ได้ทำ
โอ๊ย
ไม่ใครจะบ้าทำบ้วนน้ำใส่พื้นเจ้าของบ้าบอ
ไม่เช็ดหรอก
บ้าบอเอาเร็วๆเธอ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมดมันก็จะมาเนี่ยแล้วก็
ก็ใช่ไงก็รีบไงต้องรีบไง
No.
ก่อนมันจะมามดอ่ะ
ขนมเนี่ยเธอโยนให้มันมันก็รู้มันไม่กินนะเยลลี่น่ะ
เอ้า ก็มันมาขอกินนะ
หมามันไม่กินหรอกเยลลี่อ่ะ
มันกินมันไม่กินมันจะขอทำไม
โอ้ย
เอ้ย
ทิชชู่อยู่ไหนเนี่ย
มาบ้านมั้ง โอ้เดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้นะ เริ่มมีอาการแล้วทุกคนเริ่มแล้วนะ
โอ้ย
อะไร
แล้วสกปรกไหมเนี่ยเธอ เล่นอะไรประสาทเสียวะอุ้ย กูว่านี่แกล้งกูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเคยเห็นไหม
เธอแกล้งฉันเหรอ
เฮ้ยมังกรพ่นน้ำอ่ะ อะไรนะ
หาทำให้มันเปลืองกระดาษทิชชู่ไหมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวจับบางอีแตงโมยัดปากคืนนะคอยดูนะ จังไรจังวะ
นี่นะครับทุกคนเป็นเมียที่ดีต้องฟังคำสั่งแฟนทุกอย่างนะครับ
เธอแล้วมันสกปรกไหมเนี่ย
เนี่ยอันนึงเนี้ย
มันเหนียวเนี่ยแล้วมันก็เหนียวพื้นเหนียวอะไรเนี่ยไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะได้นี่มาหน้าเนาะ
เอา ก็ ทำน่ารักน่ารักเธอไง
มันต้องมาหน้าลงหน้ารักหรือไม่น่ารักด้วยเราใช้เดินกี่รอบแล้วเนี่ย
แล้วไปไหนอ่ะ
ไปทิ้ง
นี่นะครับทุกคนเป็นเมียที่ดีต้องฟังคำสั่งผัว ทุกคำเลยนะครับทุกคน
เหรอ
ใช่ เมียที่ดี แต่ก็ไม่ได้แกล้งเธอมาก
ไม่ได้แกล้งอะไรเธอใช้เธอเดินหลายรอบคนจะ
โอ้หน่อยเดียวนะครับทุกคนแบบว่าน่ารักน่ารัก
รู้ไหมว่ามันเสียเวลาเอฟเสื้อผ้าคนอื่นมาเอาชุดไปหมดแล้วมั้งดูไม่ทันเลยโอ้โห
เดี๋ยว ปิดคลิปได้หน่อยดิ
ไม่ปิด
โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วดูท่านอนของนางนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับทุกคนก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า